เข้ามาเดี๋ยวไล่ฟัง Ethereum Foundation คือองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร
two point oh yo, two point oh yo.
ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการพัฒนาเครือข่าย Ethereum แล้วก็ Ecosystem ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งถือว่าเป็นทีมหลักที่คอยพัฒนา Ethereum โดย Vitalik เนี่ยเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum Foundation ด้วย และช่วงนี้ดราม่าตลอดเลย ขายที่ไรร่วงทุกที โห dev ต้องกินต้องใช้ ต้องบอกว่า Ethereum Foundation เนี่ยเคยถือเหรียญไว้เป็นจำนวนมากเลยนะ ตั้งแต่ช่วงแรกๆ แล้วก็ได้มีการแบ่งขายออกมาเรื่อยๆ เงินที่ได้มาเนี่ยก็เอามาเป็นทุนในการพัฒนา Ethereum Ecosystem เอง แล้วก็จ่ายให้กับทีมงาน หรือว่านำไปพัฒนาในส่วนอื่นๆเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เป็นทุนในการพัฒนาโปรเจกต์ให้ดีขึ้นนั่นเอง และถ้าสงสัยว่า Foundation เนี่ยเขาขายไปเท่าไหร่แล้ว ก็ลองไปดูผ่าน On-chain ที่ Etherscan ก็ได้นะ ไปดูดีกว่าขายไปทำอะไร
คริปโทเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่รับได้